สวัสดีครับ
เซฟครับ
ฟรังนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
สบายดีครับ <laughs>
สบายดีเหมือนเดิม
เออเหมือนเดิมครับ
อ่าเราขอมา recap กันสักหน่อยนึงอ่าซีรีส์ทำนายทายทัพเราอ่ะจบไปสักพักหนึ่งละเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม ก็เป็นไงล่ะ ก็ดีครับ
ดีครับ
ไม่ไม่
อ๋อ เอาไมค์ลงหน่อย โอเค
โอเค ก็ก็ที่ผ่านมาก็ดีไปหมดครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่เราพวกเราได้เล่นเรื่องนี้ครับผม
เออรู้สึกทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมากเลย
ใช่ อันนี้ก็แบบผ่านจะเป็นเกือบเดือนละ ตั้งแต่คอนเสิร์ตล่าสุด last
ใช่
last อี พี ก็เดือนหนึ่งแล้วป่ะที่มันเป็นวันที่เท่าไหร่นะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดป่ะ
สิ้นเดือนที่แล้วเออเดือนหนึ่งพอดี ประมาณหนึ่งเดือนพอดี
เออหนึ่งเดือนละ
เพราะ
ก็ไวมาก คิดถึงทุกคนมากเลย
จะจัดที่นี่พอดีเลย
ใช่จัดที่นี่ด้วย
เออตรงนี้เลย
เป็นยังไงเหมือนได้กลับมา reunion เนาะ
ได้นะ
ใช่ก็เมื่อกี้เดินผ่านแบบที่จอดรถที่เรามาซ้อมนู่นนั่นก็คิดถึงบรรยากาศครับ
เป็นยังไงบ้างเราได้ดู feedback แฟนๆไหมจากแบบว่าตอนจบที่มันเหมือน reunion แฟนๆที่นี่
ก็ฟิตที่เห็นก็ทุกคนก็ดูมีความสุขพวกเราก็ดีใจนะเออ
ใช่ไหม happy ใช่ไหมอืม
happy เนาะ
<laughs>
นะแต่คนที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูที่ วี ไอ ยู ได้ครับ หรือเขาเรียกว่าวิว
ดูย้อน วิว
<laughs>
ดูย้อนได้หมดเลยทั้งสิบตอน ตอนนี้
ครับผม
แล้วอ่ะด้วยความที่หลังจากพอจบพอจบซีรีส์มาแล้วเนี่ยเราสองคนน่ะก็มีงานมาเรื่อยๆจนเราได้เจอแฟนๆกันอยู่เรื่อย
ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบคอย support พวกเรา
ใช่ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนที่ support พวกเราด้วยนะครับ ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับ
ใช่
ๆก็เห็นอ่ะที่ผ่านมามีจัดงานวันเกิดด้วย
อืม ใช่
ได้เจอแฟนๆเป็นยังไงบ้างคะ
ของของผมใช่ไหม
เนี่ยวันเกิดพี่อ่ะ
ก็ได้เจอแฟนๆ ทุกคนก็ยังน่ารักเหมือนเดิมครับ บางคนก็คุ้นหน้าคุ้นตา บางคนก็อาจจะเป็นครอบครัวแบบเข้ามาเริ่มเริ่มแบบ
แม่ใหม่
แม่ใหม่
เออแม่ใหม่
เพราะว่าแต่แต่นี่เดือนธันวาก็ใกล้ละ
อืม
ตาตาของน้องฟรัง
ก็รอเนาะแฟนๆก็น่าจะได้เจอกัน
ใช่ครับ
รอเจอนะครับอืม
เป็นยังไงบ้างแม่แม่ใหม่ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างแม่ใหม่แม่ฉัน
โหทุกคนน่ารักนะ
ยินดีต้อนรับทุกๆคน
ที่จริง ใช่ ที่จริงทุกคนน่ารักตั้งแต่คนที่ตามเรามาตั้งนานแล้ว แล้วก็คนที่เพิ่งเข้ามาก็ทุกคนน่ารักครับผม
แต่ก็ไม่ลืมแม่เก่านะ <laughs> อืม
แน่นอน
อ่ะเราสองคนเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยเราจะแบบอ่ะมี Staylympic ที่รอเราอยู่ด้วย มี Staylympic ที่รอเราอยู่
อ๋อ ใช่ใช่
ก็ Staylympic อ่ะก็เป็นวันที่ยี่สิบธันวา
ใช่
แล้วเราอยู่ทีมอะไรครับ
Lightning Cheetah ครับ
อ่า
ก็มาเชียร์กันได้
ใช่ครับ
ใครที่กดบัตรไม่ได้ก็ดู live stream ได้นะครับ
ใช่ครับอ่าของเราลงอะไร
ฟุตซอล
ของผมจะเป็นวิ่งสี่คูณร้อยครับผม
เออเตรียมความพร้อมหรือยัง
ก็ออกกำลังกายครับตอนนี้
ไปวิ่งตอนดึกๆ
ใช่วิ่งราวอ่ะนั่นน่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
<laughs> เราก็จะออกกำลังกายเตรียมพร้อมแหละครับ อันนี้ก็เพิ่งเตะบอลมาขาฉีกไปละ
ไม่ เจ็บนิดนึงแต่หายทันแน่นอนครับ
แล้วเนี่ยแฟนๆอ่ะปกตินะเขาจะมีการขิงฝั่งตรงข้าม ว่าแบบทีมเรานี่มันดียังไงไหนลองเสนอสักหน่อยสิ
ทีมผมเก่งครับ ผมไม่รู้ แต่ทีมผมเก่ง <laughs> ผม เอ เอฟ เค ได้
เฮ้ย
ตั้งใจว่าจะวิ่งยังไงร้อยเมตรเราจะใช้เวลา
พี่เซฟ พี่เซฟต่อให้วิ่งหันหลัง
วิ่งหันหลัง โอ้โหมึงก็เก่งเกิน
เล่นเกมเยอะเกินแล้ว
อ่ะแล้วยังไงอ่ะเราฟังล่ะ
ผมผมไม่พูดเยอะแล้วกันปีที่แล้วยิงไปแล้ว
เออ เออ ปีที่แล้วกี่ลูก
เออ ลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
โอเค
ปีนี้ก็ต้องสอง
เออ ปีนี้สอง
รอดูรอดูยังไม่อยากพูดเยอะ
แล้วเราเตรียมนะเราคิดว่าแล้วในพาเหรดเนี่ยเราเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งอะไรหรือเราเดินมาเป็นนักกีฬาเลย
ตำแหน่งไหนดี
นั่นดิ
เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
เออ เพราะยังไม่รู้
รอ
<laughs> หรอก
<laughs> รอเจอรอเจอกันที่งาน
รอเจอดีกว่า เดี๋ยวบอกหมดไม่เซอร์ไพรส์ครับ
แล้วแฟนๆจะได้เห็นเราแบบในกีฬาแน่นอน
สนุกแน่นอนรับประกันครับเต็มอิ่มแน่นอนครบทุกรส
แฟนๆต้องเตรียมตัวเตรียมใจยังไงกับงานนี้นะงานใหญ่ประจำปีของค่ายเราเนี่ย
เตรียมเตรียมเผื่อเวลามาก็ดีนะครับ เพราะว่ารถน่าจะติด
<laughs>
เลยเหรอ
เลย
ติด ติดตลอดเออเมืองทอง
เมืองทองใช่ไหมครับเมืองทองรถติดอยู่แล้ว
ใช่
แล้วอ่ะแล้วอย่างเงี้ยในกีฬาที่เราแข่งอ่ะมีตัวเต็งไหมในทีมของเราเรามีแบบเราได้เล็งใครว่าแบบเฮ้ยคนนี้น่าจะแบบมานะ
แบกทีมเหรอ คนแบก <laughs> ตัวเต็ง
เราเลยคือเก่งสุดคือเราเลย
โอ้โห
แบกตัวเองดีกว่าตอนนี้
พูดไม่กล้าพูดเลยครับ
เป็นไง
<laughs> ใช่ เอาให้ไม่ล้มระหว่างทางพอ เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบครับ
โอ้ยไม่ใช่มานะเข้าที่หนึ่งเลยนะ
มันมีอยู่สองทีม
อ๋อ ไม่ที่หนึ่งอันที่สอง
<laughs> เออมีอย่างน้อยก็ได้ที่สองละ
แต่ก็ถือว่าความปลอดภัยมาก่อนเนาะ
ถูกต้องครับ
โอเคถ้างั้นเราสองคนฝากกันสักหน่อยก็ได้อ่ะ
อะไรนะครับ
ฝากฝาก
อ๋อก็ฝากซีรีส์ทำนายทายทัพนะครับจบไปแล้วสามารถดูย้อนหลังได้ที่วิวครบทุกตอนเลยใครที่คิดถึงกันก็ กลับไปย้อนดูได้นะครับ
แล้วก็ฝาก Staylympic ด้วยนะครับ เอ้ย จี เอ็ม เอ็ม Staylympic วันที่ ยี่สิบ ธันวานะครับเอ่อบัตรส่งเอาไปแล้วก็ฝาก live streaming ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากพวกเราด้วยครับ
อย่า อย่าลืมเชียร์พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ